สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ฝันแบบนี้ถูกรางวัลที่1มาแล้ว จากปากคนถูกรางวัลที่1มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ใครเคยฝันแบบนี้ เราเคยลองสำรวจตัวเองว่าเคยฝันถึงเหตุการณ์อะไรแล้ว มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หากเกิดขึ้นจริงตามความฝัน ความฝันนั้นเกิดจากอะไร จะเป็นฝันที่คอยบอกเหตุ หรือเป็นเพียงความลึกลับอย่างหนึ่งของสมองเรากันแน่ เหตุการณ์ที่เคยเห็นในฝันแล้วเกิดขึ้นจริง เราจะมักเรียกกันว่าเดจาวู ความฝันก็คือการแสดงออกของความรู้สึกนึกคิด และเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ คำว่าฝันมาจากคำศัพท์เก่าในภาษาอังกฤษ ที่มีความหมายว่าความยินดีและเสียงดนตรี บางครั้งเราอาจฝันเรื่องเดิมๆ หรือในหนึ่งคืนอาจมีความฝันมากกว่าหนึ่งเรื่องก็ได้ค่ะ และความฝันก็สามารถเป็นอะไรก็ได้ จะแปลกประหลาดมากแค่ไหนก็ได้ หลายครั้งเราก็หลุดเข้าไปในโลกแห่งความฝันอยู่หลายครั้ง และวันนี้จะพาทุกคนมาทำนายฝัน ฝันอย่างไรจะถูกรางวัล หรือมีโชคลาภเข้ามาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของใครหลายๆคน เพราะบางคนเมื่อฝันเห็นแบบนี้แล้ว จะนำมาตีเป็นตัวเลข และนำไปเสี่ยงโชคค่ะ การทำนายฝันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล สามารถทำนายฝันได้หลายแบบตามศาสตร์และความเชื่อ รวมไปถึงทำนายฝันแบบวิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยา ในทางจิตวิทยาอธิบายได้ว่า ความฝันจะเป็นการระบายสิ่งที่ติดอยู่ในใจค่ะ ทำนายฝันตามวัน วันอาทิตย์ หากฝันถึงเรื่องราวบางอย่างในคืนวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่ผลของความฝันจะเป็นเรื่องของคนอื่น สำหรับความฝันในคืนวันจันทร์จะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของเรา วันอังคาร ความฝันในวันอังคารจะเกี่ยวกับพ่อแม่ของเรา วันพุธ ใครที่ฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆในวันพุธ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกภรรยาหรือสามีของเรา วันพฤหัสบดี ตามวันถือว่าพฤหัสเป็นวันครู ความฝันในคืนวันพฤหัสแบบนี้จะเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ วันศุกร์สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์ หากฝันในคืนวันศุกร์มักเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของเรา วันเสาร์ ความฝันในคืนวันเสาร์มักเกี่ยวข้องกับตัวเอง ท่านผู้ฟังคะ หลายคนมีความเชื่อว่า ความฝันเหมือนเป็นลางบอกเหตุ ไม่ว่าจะฝันแม่นหรือฝันไม่แม่น ทุกคนก็อยากที่จะฝันดีกันทั้งนั้น โดยฝันที่ใครๆก็อาจจะชอบ คือฝันที่สื่อถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่ วันนี้เรามี9ความฝันที่คนจะได้โชคก้อนใหญ่ มักฝันก่อนได้โชค ให้ทุกคนที่ฝันได้เตรียมตัวเตรียมใจกันค่ะ 1. ฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา เป็นความฝันที่ดีค่ะ และสื่อถึงเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะ ยิ่งถ้าใครฝันว่าได้จับปลาตัวใหญ่ หรือเห็นปลายั้วเยี้ยเต็มไปหมด ยิ่งแปลว่าจะมีโชคใหญ่ แต่หากใครที่เห็นเป็นจำนวน แนะนำให้นำเลขจำนวนปลาในความฝันมาเสี่ยงโชคดูค่ะ 2. ฝันเห็นพระพุทธรูป เป็นความฝันที่ดีและเป็นมงคลอย่างยิ่งค่ะ ใครที่ฝันว่าได้ไปวัด ได้ไปไหว้พระ หรือเห็นพระพุทธรูปที่ใหญ่หรือสวยงามมาก ถือว่าคุณกำลังจะมีโชค โดยให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน ถือศีลภาวนา แล้วโชคนั้นจะมาไวขึ้นค่ะ 3. ฝันเห็นงูใหญ่ พญานาค มังกร การฝันเห็นงูไม่ได้แปลว่าจะได้คู่เท่านั้นค่ะ โดยเฉพาะงูใหญ่ จะถือว่าเป็นฝันดีและฝันแม่นยำเรื่องของโชคลาภ โดยเชื่อว่าผู้ที่ฝันเห็นงูใหญ่ พญานาคหรือมังกร ในฝันมักจะเห็นเท่านั้น ไม่ได้โดนทำร้าย ทำนายว่าจะมีโชคก้อนใหญ่รออยู่เร็วๆนี้ 4. ฝันเห็นไก่ ฝันว่าได้จับไก่ เป็นความฝันที่ทำนายว่าผู้ฝันกำลังจะมีโชค โดยจะมาจากคนแปลกหน้าจะนำโชคก้อนโตมาให้ถึงบ้านค่ะ โดยให้ใช้ทริคการเสี่ยงดวงจากจำนวนไก่ที่เห็น หรือหากเห็นเยอะมาก ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง และจะมีโชคใหญ่ค่ะ 5. ฝันเห็นอวัยวะลับทั้งชายและหญิง เป็นความฝันที่ดูทะลึ่ง แต่จริงๆแล้วถือว่าเป็นฝันที่ดี บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าคุณกำลังจะมีโชคก้อนโต แต่ในความฝันนี้จะต้องห้ามเล่าให้ใครฟัง เพราะเชื่อว่าจะทำให้โชคหายไปในทันที 6. ฝันเห็นหนอนยั้วเยี้ย เป็นความฝันที่ใครหลายๆคนอาจจะขยะแขยงหน้าขนลุก แต่ขอบอกเลยว่าเป็นฝันที่ดีมากค่ะ ยิ่งเห็นหนอนยั้วเยี้ยเยอะ แปลว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่เร็วๆนี้ 7. ฝันเห็นศพ ฝันถึงคนตาย แม้ว่าจะเป็นฝันที่ดูหดหู่น่ากลัว แต่ความฝันแบบนี้ก็ทำนายว่าคุณจะมีโชคลาภก้อนโต โดยหากคนที่คุณฝันเห็นเป็นคนรู้จัก ให้นำเลขอายุของคนนั้นมาเสี่ยงโชค แต่หากไม่รู้จักให้เชื่อตัวเอง และที่สำคัญอย่าลืมทำบุญ และนึกถึงคนที่คุณฝันถึงด้วยค่ะ 8. ฝันว่าเงินหาย ความฝันว่าเงินหายอาจดูเป็นฝันไม่ดี และทำให้คุณใจหาย แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะความฝันสามารถตีความได้ว่า คุณจะได้รับเงินก้อนโตหรือโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวและไม่คาดฝัน 9. ฝันเห็นเต่า ไม่ว่าจะฝันเห็นหรือฝันว่าได้จับก็ตาม ทำนายว่าคุณจะมีโชค โดยโชคนี้จะมาจากสัตว์สี่เท้าที่อยู่ใกล้คุณ และนอกจากนี้ยังเป็นฝันที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทำนายฝันแบบไหนที่ถูกใจหลายคนมากที่สุด คงไม่พ้นทำนายฝันที่ทำให้ถูกหวยได้จริง และวันนี้เราขอนำเรื่องเล่าของคนถูกหวยถูกรางวัลที่1จากการทำนายฝัน เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน จะมีฝันแบบไหนบ้าง และถูกหวยเท่าไหร่ มาดูไว้เป็นไอเดียซื้อหวยครั้งถัดไปกันค่ะ 1. คุณประเสริฐ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ฝันว่ามีชายชราเดินมาบอกว่าให้ซื้อเลขท้าย 618 หลังจากนั้นให้ลูกชายไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 618 จำนวน 2 ใบ งวดที่ 1 เมษายน 2565 รางวัลที่ 1 ออก 970618 ซึ่งตรงกับของตัวเองได้เงิน 12 ล้านบาท โดยนำเงินรางวัลไปใช้หนี้ที่กู้ยืมมา ส่วนหนึ่งจะบริจาคให้กับวัดที่พระลูกชายบวชอยู่ และจะบริจาคให้กับโรงพยาบาลพระพลาชัย ที่เหลือเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว 2. คุณศรีนวลคงทรัพย์ จากจังหวัดระยอง ฝันเห็นพ่อและตามาเข้าฝัน และบอกให้ซื้อเลข 597 โดยมาเข้าฝันติดต่อกันถึง 3 คืน จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 098597 จำนวน 1 ใบ งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 6 ล้านบาท ซึ่งจะนำเงินดังกล่าวไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษ และแบ่งให้ลูกทั้ง 3 คน เหลือ 2 ล้านบาทเก็บไว้ใช้จ่าย 3. คุณปรินกร ชาวจังหวัดขอนแก่น ฝันเห็นงูใหญ่ให้กำไลข้อมือติดกัน 3 คืน จึงมั่นใจว่าตัวเองจะมีโชค เลยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเน้น 97 จนได้สลากกินแบ่งรัฐบาล เลข 098597 มา 2 ใบ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ถูกรางวัลที่ 1 มูลค่า 12 ล้านบาท โดยเงินรางวัลที่ได้จะนำไปทำบุญและใช้จ่ายในครอบครัว 4. คุณยูน แยงรำ และนางขาว แยงรำ ชาวจังหวัดสุรินทร์ เผยฝันว่าได้นอนกอดอุจจาระจึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่ 639235 จำนวน 2 ใบ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 เป็นเงิน 12 ล้านบาท จึงจะนำเงินดังกล่าวไปใช้หนี้ และที่เหลือเก็บไว้ใช้ในอนาคต 6. คุณธรรมมาจากจังหวัดนครราชสีมา ฝันว่าได้ใช้ 5 นิ้วจับปลาในหลุมไว้เต็มมือแล้วดึงออกมา พบว่ามีแต่ปลานิลตัวใหญ่ประมาณ 4-5 ตัว จึงตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 258 เพราะตรงกับในความฝัน 2 ใบ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ซึ่งถูกรางวัลที่ 1 เป็นมูลค่า 12 ล้านบาท และนำเงินรางวัลนี้ไปทำบุญ ส่วนที่เหลือแบ่งให้ลูกๆ 4 คน 6. คุณสวรส ชาวจังหวัดนครสวรรค์ เผยว่าพ่อฝันถึงปู่จึงใช้ให้ตนไปซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย 72 จำนวน 1 ใบ ซึ่งเป็นอายุของปู่ จึงได้เลข 386372 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 เป็นจำนวนเงิน 6 ล้านบาท ซึ่งจะนำเงินรางวัลไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูก รวมทั้งนำไปปรับปรุงร้านขายน้ำปั่นของตนให้สวยงามขึ้น 7. คุณรังสีจากจังหวัดแพร่ ฝันว่าหวยออก 17 เลยไปหาซื้อเลขที่ลงท้ายด้วย 17 ไว้จำนวน 10 ใบ ในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จำนวน 1 ใบในเลข 713517 ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท เจ้าตัวเผยว่าเงินที่ได้นี้จะนำไปชำระหนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อเหลือจะนำไปให้ลูกหลานใช้ต่อไป 8. คุณพันนาจังหวัดบึงกาฬ บอกว่าฝันเห็นเด็กทารกยังมีสายสะดือติด หันมายิ้มให้ จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่ เลข 684579 จำนวน 2 ใบ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 พบว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้รับรางวัล 12 ล้านบาท โดยจะนำเงินนี้ไปใช้หนี้ และส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก 10. คุณจิตรา จังหวัดนครราชสีมา เล่าว่าฝันเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 8 ปีก่อน มาเข้าฝันบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 654 ซึ่งตรงกับป้ายทะเบียนรถของตน จึงได้ไปซื้อตามความฝัน แต่ไม่มีเลขตรง มีแต่เลข 564 ซึ่งตัวเลขกลับกันเหลืออยู่ 2 ใบ จึงได้ตัดสินใจซื้อมา และถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2562 เป็นเงิน 12 ล้าน และ 10 คุณทองย้อย ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ฝันว่าได้จับปลาช่อนกับสามี ช่วยกันเก็บใส่รถกระบะจนเต็มคัน จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่จำนวน 3 ใบ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2562 ปรากฏว่าเลข 812564 ที่ซื้อมา 2 ใบ ถูกรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท นอกจากนี้ยังถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมายเลข 598 อีก 1 ใบ ได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีก 4,000 บาท เจ้าตัวเผยว่าจะนำเงินนี้ไปใช้หนี้และไถ่ถอนบ้านที่ติดจำนองอยู่ ที่เหลือเก็บไว้ทำบุญ ปรับปรุงร้านขายของชำหน้าบ้านให้สวยงาม แบ่งให้ลูกหลาน และเก็บไว้ใช้ส่วนตัวในบั้นปลายชีวิต อยากให้สังเกตว่าบุคคลที่เคยเสี่ยงโชคถูกรางวัลใหญ่หลายคนนั้น จะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน และเข้าวัดเข้าวากันบ่อยๆแทบทั้งสิ้น โดยเชื่อกันว่าผลบุญจะดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และมีโชคลาภตามมาอยู่เสมอ และในที่สุดทุกรายก็จะประสบโชคดีอย่างไม่คาดฝันค่ะ สำหรับคำถามเรื่องควรซื้อหวยช่วงเวลาไหนดีนั้น ปรากฏอยู่เป็นคำถามที่ถามกันเสมอมา ซื้อหวยวันที่เราดวงดี หรือซื้องวดที่วันหวยออกแล้วดีกับเรา คนจะซื้อหวยแล้วถูก ต้องทำบุญมากพอ เวลาดวงนั้นกำลังเหมาะสมพอดี โดยที่ต้องดูจากพื้นดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ ส่วนมากที่จะถูกหวยยึดหลักดังนี้ค่ะ 1. พื้นฐานดวงต้องดีก่อน เชื่อว่าหลายคนคงเคยพอได้ยินว่า คนโน้นมีดวง คนนี้ไม่มีดวงทางการพนัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะเป็นเรื่องของกรรมที่ซับซ้อนมากค่ะ จนยากที่จะเข้าใจ บางคนในอดีตชาติไม่เคยให้ทาน ไม่เคยทำบุญมาก่อน มาในชาตินี้ มาทำบ้าง ไม่ทำบ้าง แล้วจะเอาบุญที่ไหนมาช่วยเหลือ จึงกลายเป็นคนที่ไม่มีดวงทางโชคลาภ บางคนเขาเอาหวยรางวัลที่หนึ่งมายัดใส่มือก็ยังไม่ซื้อเลย เพราะกรรมนั้นบังจนไม่เห็นโชคลาภค่ะ บางคนไม่ต้องทำอะไร ถูกหวยเกือบทุกงวด เพราะพื้นฐานบุญดี ดวงดีที่ว่านี้คือต้องมีพื้นดวงทางโชคลาภด้วย ตามตำราโหราศาสตร์ หลายสำนักบอกตรงกันว่า ถ้าพื้นฐานดวงชะตาดี ย่อมมีโชคลาภบ่อยครั้งในชีวิต และมองช่วงเวลาไว้ด้วย ซึ่งมาสัมพันธ์กับเรื่องวันที่ซื้อต้องดี 2. วันซื้อต้องดีค่ะ เป็นเรื่องของการเลือกวันที่จะซื้อหวย ซึ่งคนที่เชื่อทางนี้จะเลือกวันที่ดีที่สุด สอดคล้องกับพื้นฐานดวงชะตา เรียกว่าถ้ามีสองเงื่อนไขนี้มาบรรจบกันพอดี ก็จะมีโชคลาภ แต่โชคนั้นจะใหญ่หรือเล็ก ได้เงินหรือเป็นทุกขลาภ หรือที่เรียกกันว่า ได้ลาภมาก็ต้องมีทุกข์ใหญ่ตามมา จะเป็นลาภแบบไหนก็ว่ากันตามกฎแห่งกรรมค่ะ แต่หากจะมองและว่ากันในแง่ของกฎแห่งกรรม ก็หมายความว่า ช่วงเวลาที่ผลกรรมดี ส่งผลให้คุณเอง เวลาที่มีความสุขสบาย ทั้งกายและใจ ไม่หม่นหมอง คือเรากำลังได้รับผลของบุญกรรมที่ได้ทำมาแล้วต่อเนื่อง นั่นจึงเป็นเวลาที่ดี เราอาจจะเสี่ยงโชคเพิ่ม เผื่อจะได้ผลบุญที่ทำเอาไว้ อย่างไม่คาดฝันก็เป็นได้ค่ะ 3. ซื้อกับคนที่ร่วมบุญกันมา ลองให้สังเกตดูว่า คนที่ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ จะซื้อหวยกับเจ้าประจำ และมีสายสัมพันธ์กันดียิ่ง เหตุที่ถูกหวยมีโชคนั้น เพราะมีบุญเชื่อมกันอยู่ มีบุญร่วมกัน ถึงเวลาก็ส่งผลให้ ดังนั้นคนที่อยากถูกหวยขอแนะนำว่า เชื่อมบุญกับคนขายด้วย หลักการง่ายๆ ให้อุทิศบุญให้กับคนขายทุกครั้งหลังทำบุญค่ะ 4. เสริมบุญให้กับตัวเอง เมื่อท่านฝันเห็นดวงจิตวิญญาณที่รู้จักและไม่รู้จัก เทพเทวดาทั้งหลาย หรือบุคคลสำคัญใครก็ตามค่ะ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ต้องรีบไปทำบุญ อุทิศกุศลให้ท่านเหล่านั้น เพราะการมาในความฝันของท่านนั้น อาจจะมาบอกความในถึงโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิต และการตีความฝันนั้น เกจิทางหวยบอกว่า ให้ยึดหลักสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่าน เช่นอายุ พรรษา วันเกิด สิ่งที่เห็นในฝัน ถ้าคนซื้อเป็นผู้ชายให้บวก1 ถ้าเป็นผู้หญิงให้-1และซื้อกลับกันด้วย ซึ่งเรื่องของโชคนี้ใครจะถูกหรือไม่ถูกนั้น บอกแล้วว่าอยู่ที่บุญเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่การใบ้หวยตามแหล่งต่างๆ โปรดใช้สติให้มากๆ รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลายคนคงชอบลุ้นหวยลุ้นลอตเตอรี่ หวังให้ถูกรางวัล แต่หลายคนไม่เคยมีดวงทางด้านโชคลาภเลยสักนิด ผิดกับอีกหลายๆคนที่ซื้อกี่งวดก็ถูกเอา ถูกเอา ไม่รู้ว่าไปเอาเลขมาจากไหนค่ะ ทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า คนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ เป็นล้านล้านบาท เขามีเคล็ดลับในการทำบุญอย่างไรถึงได้ลาภลอยก้อนโต อย่างที่เราทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะเคยโชคดีแบบนั้นบ้าง
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ